โอ้ยไปไปไป
โอ้โห ถอยดิวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติด
นี่นี่นี่ ไปไปนี
นี่เสียงกูมาเลย่กูเจอเสียงกูมาเลย
โอ้
โอ้โหเดี๋ยวสิบคนโอ้โหสามร้อยมา
โอ้
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โอ้ยเยอะมาก
แตกไปสามร้อยแตก
สวยพี่
ได้ปืน
ใช่สามร้อยร้อยสิบไม่ใช่เหรอ
ได้ปืนได้ปืนสามร้อย ที่อยู่ข้างนอก สามร้อยทุกเม็ดแตกไปสามร้อยแตก
สามร้อย ไป
ก็เรามาอยู่กันเซิร์ฟแฟนยายนะครับแฟนยายซีนะเออไม่ใช่เซิร์ฟของแฟนยายนะครับเซิร์ฟนี้นะครับโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้จะเปิดคลิปแบบแปลกๆหน่อยนะเอออยากเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนแนวบ้างนะครับก็เริ่มต้นเซตห้าสิบนะครับแล้วก็ไปเซตร้อยสิบแล้วก็เป็นเซตสามร้อยนะครับผมตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวสามร้อยนะครับที่อยู่ในโปรโมชั่นนะส่วนใครที่งบน้อยนะครับก็สามารถเช่าตัวได้เหมือนกันนะครับนี่ ก็จะเป็น หนึ่งวันยี่สิบห้าบาทนะครับน่าจะดีกว่าตัวสามร้อยหรือเปล่าเพราะว่ามัน ยี่สิบห้าบาทเลยนะต่อหนึ่งวันนะครับเออก็ดูกันนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ส่วนตัวสั่งทำนะครับใครที่ไม่อยากเช่าหรือว่าเอ่อความสามารถอยากอาจจะโหดกว่าสามร้อยหรือตัวเช่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะเขาไม่ได้บอกความสามารถก็มีเหมือนกันนะครับตามนี้เลย ก็มีตัวพันห้านะครับแล้วก็มีตัวสามพันตัวสามพันจะเป็นตัวพ่อค้านะครับน่าจะโหดสุดในเซิร์ฟแล้วนะเออประมาณนี้แล้วกันบอกเลยวันนี้มันมันมากสำหรับเซิร์ฟแฟนยายนะครับประมาณนี้แล้วกันเอ้ยมีอีกอย่างหนึ่งเอาขึ้นเลย ก็จะเป็นแชร์ห้ากลุ่มนะครับได้กล่อง สำหรับเอ่อสายฟรีเนาะได้อยู่สองกล่องด้วยกันก็จะมีกล่องฟาร์มแล้วก็กล่องแรนะครับประมาณนี้แล้วกัน
ก็มา อีกตัวเนื้อใส่ร้อยห้าสิบเหมือนกันปะ ครับ ครับ ไม่ตายไม่ตาย วัดสูตรวัดสูตร ฮะสามตัว ไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าโดดเป็นจิงโจ้รู้จักกระเปล่า อุ้ยสามร้อย โอ้ยสามร้อยนี่ว่าผมเพิ่งเห็น มาตกนะ ตก ผมมาเล่นสามร้อยเฮีย แล้วกูมีแค่ร้อยห้าสิบ ตกไป นั่นแหละอีกตัวนึงไปไหนวะ เอ้าเฮียมึงจะวัดเอ้า ไอ้เฮียมึงวัดให้กูสักทีเออ โอ้ข้างหลังมานะครับ ฮะ มันบอกผมปลดล็อกหัว โอ้ยยิงไม่เข้าเลยว่ะสิบสองเองอะ เพราะเนี่ยมันเริ่มลงมาแล้วนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วมันมีคน เฮ้ยมันไม่ตายเลยเนี่ยผมโดดไปโดดมาเนี่ย ครับ มันไปไหนแล้ววะ เอ้าหายไปแล้ว อุ้ยโหถึงดอก โอ้ยิงเข้าเข้าหกอ่ะไอ้เหี้ย โอ้มาสองไม่ไหวนะครับเห็นปะถ้าผมคนเดียวน่าจะไหวอยู่แล้วมันยิงอะไรนะนะ ครับ ไม่ได้ไม่ได้มีคนมาใช่วะ ผมคิดเองหรือเปล่า นั่นไงว่าแล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่าคิดไปเอง อย่ามาหาฉันได้ไหม เหมือนมีคนตี้มาแล้วอ๋อไอ้ไปมาแล้วเหรอไอ้ไปออกเข้ามาอีกรอบนึง มันมันจะได้ดาวแล้วก็ไปเช่าตัวเช่าเช่าตัวตรงไอ้นี่ได้เลย เช่าตัวตรง เอ่อหน้าตัวละครอะ หน้าเกมได้เลยมันจะ กดกดตัว
ไอหนึ่งจีซีป่ะผมซื้อมาแล้วไอหนึ่งจีซีตัวพี่อะ
เออ นั่นแหละตัวแบบพี่เลย มาไอ้ไปมาแล้วครับ ได้ร้อยห้าสิบเลยน้อง
แต่ของมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีของเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย ใช่
ออกเข้าใหม่ก็ไม่มีเหรอ
เนี่ยผมออกเข้าใหม่มาแล้วเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวไปให้ของไอ้ไปกันนะครับจะได้ฟินๆนะ เป็นเฟน ช่วงนี้ผมเล่นคนเดียวไม่ไม่เป็นเลยนะเล่นเป็นทีมมาเล่นเล่นดีกว่านะครับ ก็คือมันต้องมีไปแบก
ใช่ครับรอร้านอย่างเดียว
รออะไรอะเอ้า
ขึ้นมาแล้วพี่อาร์ต
เฮ้ยเสร็จแล้ววะสามตัวไปเถอะไหม
ขึ้นมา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  จะตายนะตัวนั้นอ่ะ ตัวไก่กันได้ตาย
เอาเอาไก่ก่อนโอเค
หน้าผมดูเป็นเลยพี่อาร์ต
เอาหน้าเองใช่ปะ
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วหน้า
ใจเย็นๆมันยิงมันยิงมันผมมันยิงมันผมพี่อาร์ตหลังพี่อาร์ตหลัง สิบห้าเข้าสิบห้าจะตายนะ แต่ผมเอาตัวนี้เดี๋ยวผมเอาตัวนี้
ได้ได้ได้เอาเอาไปยิงไปยิงไปไปช่วยยิงอยู่
เม็ด เม็ด
มึงก็ต้องยอมรับผลกันแล้วแบบ
หลัง
ได้ได้
หลังพี่อาร์ต
โดนแย่งของเนี่ย
พี่บัสอยู่ในห้อง
ใครมายิงผมอีกวะเนี่ยมีตัวมาไม่ได้ผมโดนนอกมีตัวมา
เฮ้ย
พี่วัดไปพี่วัดไปพี่วัดไป
เฮ้ยสามร้อยไปสามร้อยหนีหนีก่อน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 
เอาแล้วตัวไหนอ่ะ
โดดมาโดดมาโดดมาไอตัวตัวเหมือนเราอ่ะโดดมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
โดนยองล่างมีเวฟสิ มันมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าแสงปืนกับแสงไอ้นี่มันปรับไม่ได้อะ
เฮ้ยเกือบตายเฮียถอยมาน้อง พี่ว่าต้องเอาสามร้อยมาแล้ววะ
สามเม็ด
งานนี้
ผมพี่อาร์ตรอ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 พี่อาร์ตเข้าไปในห้องเข้าไปเล่นในห้องเข้าไปเล่นข้างในเลย
อ่ะได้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  อุ้ยมืดเลยมืดตื่นเลยไป โอ้ไปไม่ work ไม่ work น้อง
ได้ได้ได้
หนี ไม่ work เท่าไหร่ไม่
จูไปจูไป
work เท่าไหร่ไม่หายสองตัวพี่วิ่งอยู่
อู้
โอ้
เดี๋ยวไปพี่อาร์ตรอดปะ
รอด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 ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ถือว่าจุกได้อยู่
พี่อาร์ตเข้าไปน้องเข้าไปในห้องเข้าไปใน
เอ้ยมันไม่ตามว่ะไม่ตามไม่ตามอย่าบอกนะมันตีทั้งเซิร์ฟอ่ะไอ้เหี้ยไปไปสามร้อย
ปืนแดงนั่นน่ะเหรอ พี่อาร์ตระวังโดนหลัง
ใช่ใช่ปืนแดงใช่
ปืนว่าเราปืนว่า
โอ้มันตีทั้งเซิร์ฟไอ้เหี้ยไปถอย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 
ปืนว่า เข้าเข้านี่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 มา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 
มันตีทั้งเซิร์ฟเลย
เดี๋ยวพี่รอเข้านู่นเลย
เดี๋ยวมันก็โดดมา
ปืนแดงพี่อาร์ต
อ่ะ
ปืนแดงปืนแดงข้างในข้างในข้างในปืนแดงเข้ากูเบนเลยพี่อาร์ตกูเบนเลย
ถูกเม็ดเหมือนกันไอ้ยถูกเม็ดไม่ไม่ขนาดนั้น
แต่ผมมาเม็ดจริงอุ้ยตายหนึ่ง
ไปนะพี่
เอาตัวเอาตัวพี่เออตัวนั้นตัวนั้นวันไปวันสุดไปวันสุดไป
ไปไปนะ
ระวังหลังยิงพี่หลังยิง
มาสุดไม่ได้เดี๋ยวตาย
ผมยิงตัวนี้อยู่ทูเม็ด โดดระวังระวังสามร้อยโดดมา
เดี๋ยวสิบเจ็ดอยู่ทุกเม็ดเลยแตกไป
ตายตาย อันนี้ผมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พี่อาร์ตหลังหลังหลัง ทูเม็ด ผมล่วงว่ะ
อ่าไม่เป็นไรมาวัดให้กูดิ
เอาล่วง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 
อ่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่
วัดอยู่พี่อาร์ตวัดอยู่ทูเม็ด
วัดไปน้อง
ผมล่วงว่ะ
ตกไปงั้น
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วง
มาดิ หันสวนมาไอสัตว์หันสวนมาไอ้หนุ่ม
โดดไม่ได้โดดไม่ได้ ยาสามร้อยมาหลังพี่อาร์ต
เฮ้ย ไอตัวนี้ได้
ยาสามร้อยมาหลัง
ไอไปตัวนี้ได้หัวเอาตัวไหนเอาตัวไหน
สามร้อยสามร้อยพี่อาร์ต สามร้อยพี่อาร์ตสามร้อยสามร้อยสามร้อยดูไปเลยพี่อาร์ต
ยิงไปน้อง
แต่ไอ้นี่อยู่ข้างหลังผมนะ
โอเค
ทูเม็ดทูเม็ด จะตาย
ไปเนื้อ
ผมล่วงล่างสุด
มันตามปะวะ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ครับ สามร้อยนะพี่ ไปวัดพี่วัดแล้วเออ
สามร้อยตายโอ้โหพี่ชายนี่ว่ะ
ดีเลยน้องเดี๋ยวผมเอาสามร้อยมานะครับตอนนี้
ไอ้ตัวดำตัวดำพี่อาร์ตตัวดำตัวดำในห้อง ตัวดำตัวดำโอ้เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ไปไปไป พี่ช่วยยิงอยู่
สามร้อยสามร้อยป่ะเมื่อกี้เซ็ตอะไรวะน่ะตัวแดง
ไม่ไม่มันเอาห้าสิบเล่นเองมั้ง ครับ ใส่หนึ่งไปห้าสิบ
ๆไป ตัวขาว อุ้ย
ไปเลยไปทำไม
ระวัง
โอ้ยยิงกูไม่เข้าเลยฟินฟินอะ ไปขึ้นมา
มาขึ้นเรือ เขาวิ่งม้วนอะไรขนาดนั้นน่ะปลาไหลเปล่า
<laughs> แตกไป
ตายเนี่ยม้วนเหรอ
แตกไป
ตาย เอาตัวนี้เก็บพี่เอาเข้ามาตัวนี้ ตาย
สวยน้องอีกตัวนึง แตกไปหมดตี้อีกตัวนึง
ตัวนี้เข้าขาวตัวนี้ เข้าสอง ไล่ไปพี่อาร์ตเดี๋ยวผมดักให้
เฮ้ยกูไอ้เหี้ยโทรเทคบังกูเฮ้ยไปไปออกฝั่งขวา
อืม
อ่าไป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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาได้นะ
ได้หัวตัวพี่
อ๋อสวยพี่ได้ปืน มาเก็บไป เก็บปืน
เจ้าเนี่ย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 ตัวโหลดเลยไม่เลยร้อน
เดอเดอเดอเตอ เป็นจัดสองคนโดนลุมเซิร์ฟ
อันนี้ร่างเพิ่งทำงานนะเพิ่งทำงานนะเนี่ย
<laughs> ไปเพิ่งทำงานมาเสร็จนะครับ ครับ ข้างบนตัวหนึ่งแล้วไป
เฮ้ยโอ้โห อ่ะ
ไม่ใครพูดอะไรให้กูตี้วะผมผมไม่ได้ยินอะ อะไรไม่ไม่รับตี้ไอ้หนุ่ม ตี้เดี๋ยวมันจะมีไปสวย สวยน้อง
ไป
จะแตกแล้ว
มาสวนพี่อาร์ตสวนพี่อาร์ตพี่อาร์ตสามร้อยเหรอวะมันเห็นสามร้อยเลยเมื่อกี้
สวนอยู่สวนอยู่ เออ โอ้ทำไมมันแหลกจังวะ
พี่อาร์ตระวัง
อ๋อผมไอหันไปตึกเล็กแล้วมันแหลกนะครับ
ใช่ตึกเล็กบักไง
แตกหนึ่ง อ๋อเข้ามาตายตายหมด
ตายหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ตายหนึ่งแล้วพี่ตาย
แตกหนึ่ง
ตาย
ไม่ไปนี่หว่า
รู้ว่าอยู่หลังนี่ ไม่ตาย
อ๋อตึกเล็กบักนะครับ ครับ ก็ว่าอยู่ เฮ้ย
โดนไปแล้ว
เนี่ยเห็นปะผมหันทางนี้แบบลื่นปื๊ดเลย พี่ดักโซนฮะ
ตายนะผม
เดี๋ยวไปละ ครับ
เฮ้ย
เอาเข้าไป
เยี่ยมชิบหายแล้วผมชิบหายแล้วผมชิบหายแล้ว
เฮ้ยยิงที่ไม่เข้าเลย ฟินจัดอะ
ไม่จะ มาขึ้นเดี๋ยวพี่อาร์ต
ได้ดิปะ ได้พี่ได้หัวปืน
ผมไม่ได้เลยเลย
เอา แต่หัวทุกดอก
ไปเข้ามามีคนอ้อมมาจากตึกใหญ่พี่
เฮ้ยสามร้อยมาโอเค
เอ้ยมีคนอ้อมมาจากตึกเล็ก
ได้ได้ได้พี่อยู่ ผมมาตีเซิร์ฟเลยเฮียเหมือนเล่นได้อ้วนอยู่เลยอะ
โอ้
นี่มันอะไรกัน นี่แอดมินก็คงเดี๋ยวเขาก็แกล้งแหละ
แต่เนี่ยนี่วิ่งไววันนี้มา
ใครยิงไว้เหี้ย เออมันจริงเซิร์ฟจริงด้วยเฮีย
ถ้าอยากแบ่งกันหมดว่าอยู่ในโซนเนาะ
เออเอ้ยเดี๋ยวพี่ไป
สามร้อยมาพี่อาร์ต
อ้าว
ภูเขา
วิ่งอยู่น้อง
ยัดพี่ยืนวัดหน้าตึกไหวปะ
เออไปหนึ่งนะพี่กำลังขึ้น
เอาพี่ยืนไหนอะ เข้ามากันแล้ว
สามร้อยขึ้นมาแล้วไป
ผม
เห็นปะ
รอเดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้
ไปหนึ่งนะ
ยัดระวังเยอะ
ใส่หนึ่งไป
เอาหนึ่งตัว
สามร้อยไป
สามร้อยยิงผมอยู่
เอ่อเอาสามเป็นไง
ผมจะตาย
พี่ขอเอ่อพี่วิ่งอยู่พี่อยู่
ว่าสามร้อยอยู่สามร้อยหนีผมแล้ว
เอ่อพี่วิ่งอยู่ ไหนวะ
พี่อัพ
ถอยมาน้องเฮ้ย กระตุกกระตุกไปสามร้อย
สามร้อยดูไปเลย ผมจะตายถอยก่อน
ถอยถอยมา
โอ้ผ่านไปตึกเล็กไม่ได้เลยครับโอ้ก็เล่นห้องเล่นห้องเล็กได้นะพี่อัพ
เออ ไหนเออเล่นห้องดีเออใช่ใช่ไปสวย
มายิงหน้าต่างพี่ดูโฟกัสหน้าต่างไว้
ไหนนะ พี่ออกมานะโอ้แหลกแหลกแหลก ไปสามร้อยเอ้า
ผมเราอยู่ในห้องกับผม
โอ้มันแหลกอะไอ้เหี้ย ต้องออกเข้าใหม่นะครับ ไปสามร้อยนะเป็นไง สามร้อยแตก
โอ้แหลกมากโอ้แหลกเลยพี่อาร์ต
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
โอ้แหลกมาก
โอ้แหลกมาก
สามร้อยอยู่ห้องสามร้อยอยู่ห้องสามร้อยอยู่ห้อง
ขออภัยในความแหลกนะครับ ฮึบ ฮึบฮึบ
เข้ามาพี่อาร์ตเดี๋ยวผมรอกดให้เข้ามาเข้ามาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้แหลกแหลกไอ้เหี้ยกูหันหน้าฝั่งนี้ แตกสวย
ตายหนึ่ง สามร้อยอยู่นี่พี่อาร์ตสามร้อยอยู่นี่หันหลังให้เราอยู่สามร้อยหันหลังให้เราอยู่อ๋อสามร้อยสองตัว
โอเคโอเค ใช่เหรอ
อยู่มันโดนกดข้างหน้าตัวหนึ่งเห็นมั้ยน่ะ ชั้นสี่พี่อาร์ตชั้นสี่ชั้นสี่
ชั้นสี่วิ่งอยู่ โอ้ตกพี่ตกพี่ตกไปหลังเข้าไปหลังเข้า
ตาย ไม่ตายไม่รู้
พี่วิ่งอยู่ไป
สามร้อยเดือดไปแล้วสามร้อยเดือดไปแล้วตัวนึง
สามร้อยทุกเม็ด โอ้มันแหลกมันแหลก เฮ้ยยังไม่โดนเลยเฮียแหลก
โอ้มันแหลกมาก
เข้าเข้าโซนหน่อยไปออกเข้าใหม่ก่อน
เออไม่ไหวว่ะ
เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อนนะครับมันแหลกมาก ไปไม่แหลกแล้วครับเห็นไหมมันต้องออกเข้าใหม่นะครับน่าจะมัน แรกๆที่เซิร์ฟเปิดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เกือบทุกเซิร์ฟนะเท่าที่ผมเห็นนะ มันเดี๋ยวเขาก็แก้นะ
เขายังไม่รู้ถึงปัญหาตรงนี้ครับตอนแรกอ่ะ สามร้อยแป๊บเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ ที่ไหนแล้วว่า โอ้ยไปไปไป
โอ้โห จ่อยดิวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติด
นี่นี่นี่
นี่เสียงกูมาเลย่กูเจอเสียงกูมาเลย
ไปนี โอ้
โอ้โหพี่อาร์ติดคน
โห พี่หันสวนอยู่น้อง
เออ
พี่หันสวนอยู่
อยู่แล้วมันยิงม่วงมันยิงม่วงมันยิงม่วงกันมันยิงม่วงกัน เดี๋ยว
นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน
เดี๋ยวไป
ไปเอาเอาตัวตัวไหนก็ได้ไปนี่พี่ขอ
โอ้โหสามร้อยมา
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โอ้ยเยอะมาก
แตกไปสามร้อยแตก
สวยพี่
ได้ปืน
ใช่สามร้อยร้อยสิบไม่ใช่เหรอ
ได้
ได้ปืนได้ปืนสามร้อย
สวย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 มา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 
มาเอาปืนมาเอาปืนใช้แม็กเดียวกันใช้แม็กเดียวกัน
ได้ได้ได้ โอเคพี่
เอาตัวหัวมา จัดมาเด้เจอกูทุกดอก
มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ไปเดินสไปนะครับโผล่มาห้องสามสี่ตัวงงเลย
<laughs> ไปมาเลยน้อง
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
พี่ทำคลิปอยู่นะวันนึงนะน้อง
เอาเรื่องนี้
โอเคพี่ ไม่อะผมตกใจเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันไม่รู้
ที่อย่างเยอะเลย
ไหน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 พี่อาร์ต
ไปมาเร็ว เดี๋ยวพี่ลงหา
โอ้โอ้อย่าบอกว่าโดนตั้งแต่แรกโดนตั้งแต่ยันแรก
ไม่ไม่ไม่พี่ลงมาหาไป ไปพี่มาข้างหลังข้างหลังข้างหลังไปพี่อยู่ข้างหลัง
โดนตั้งแต่ยันแรก เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่มาแล้วมาแล้ว
โอเค มาเด เป็นเฟน ไปน้อง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มาหัวตัวอะไรหัวตัวละห้าสิบเหรอ
เออ ไป
พี่อาร์ตหลังเขาลอง เล่นข้างในดีกว่าพี่ตรงนั้นมุมอ่ะ
พี่ มาดิกูไม่กลัวกูห้าวด้วย
พี่อาร์ตอยู่ไหน
อยู่ชั้นชั้นสี่โอ้มันมันหนีมันหนี
ผมหัวตัวร้อยห้าสิบไงผมเลยระแวง พี่อาร์ตหลังเข้าพี่อาร์ต
ได้น้อง
อุ้ยหลังเต็มเลยพี่อาร์ตโอ้โหผมตาย
โอ้ไปมันเยอะมากไปหนี หนีไปน้อง
มาแล้วผมมาแล้วผมไปอยู่ชั้นสาม
โอเคโอเค ครับ สอง
อุ้ย
แตกหนึ่ง
ตายหนึ่ง อย่าเข้าไปพี่อาร์ตเข้าไปเข้าไปเข้าไปพี่อาร์ตเข้าไปพี่อาร์ตเข้าไปพี่อาร์ตเข้าไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยมันเห็นผมมันเห็นผม
มันอะไรกันนี่มันอะไรกันโอเคโอเค ไปหนีมา
อุ้ย หนีแล้วไปแล้วพี่อาร์ตเห็น
เฮ้ยหนี ไปหันสวน
พี่อาร์ตอีกตัวนึง
โอเค รออยู่
พี่อาร์ต
เออยิงอยู่น้อง ไปโอ้มาเต็มเลย ไปมาเต็มเลย
อะไรอะไรโดดโดดโดดจะสองเล่นจะสองเล่นเล่นสวนเลยพี่อาร์ตถ้าผมไม่ได้กลาง
ไปหนึ่งนะพี่ขอจูก่อน
โอ้จะตาย
เออ เออ ไปหนี
หนีอยู่พี่หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่
เฮ้ยมันยิงกันเอง กันเองก็เฮียแล้ว
ร้อยสิบจะตายหนึ่งร้อยสิบจะตายหนึ่งผมจุกเล่นจุกหน้าต่างได้นะจุกหน้าต่างสวนอ่ะ
อ่าจุกไปจุกไปพี่พี่พี่หันพี่หันหนีละ แตกหนึ่งไป
เฮ้ย มาอยู่กับผมมาอยู่กับผมผมรออยู่ผมรออยู่โอ้ตัวพี่อาร์ตก็มาอี พี่น้องกูโดนพี่น้อง
มันปิดห้องทำไม กูหนีแล้วจ้าไปมาห้องนี้เองเห็นพี่
เออ เออ หน้าต่างมีหน้าต่างมีหน้าต่างมีขอบชีส
ขอบชีส เอาไก่ก่อนไปเอาไก่ก่อน
เออผมพยายามยิงไก่อยู่เนี่ยอาร์ตติดตรงผมนะ
ไปนะครับ ไปมาเนี่ย
นนท์ไปหนึ่ง
ตามมาตามมา
อุ้ย
เฮ้ยไปอย่า
เต็มเลย
หัวลากหัวทุกดอกแตก
เดี๋ยวพี่อาร์ต โอ้เต็มเลยพี่อาร์ตเราต้องเล่นเหลี่ยมอย่างเงี้ยเลยพี่อาร์ต
มาดิ เออไปไม่ดิตามไม่ดิตามไม่ดิ
โอ้พี่อาร์ต ตายตาย
แตกไป
พี่อาร์ตมาแล้ว
เฮ้ยกูมาแต่เก็บของ
กลับมาทุกเม็ดกลับมาทุกเม็ด
เฮ้ยพี่พี่ตกชั้นหนึ่งไว้กำลังขึ้นไป
เออเออผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมล่ออยู่ผมดึงให้อยู่ผมดึงให้อยู่
โอ้ยลงไปไปออกมาออกมา
ตายหนึ่ง
สวยน้อง
จ้าผมมาแล้วพี่อาร์ต
โอ้ไปอย่ามาโอ้ยเผื่อปั๊มจ้าผิดไอ้เหี้ยเฮ้ยสวยน้อง
ไปหนึ่งร้อยสิบตายหนึ่ง
ได้หัว แตกหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตัวสามร้อยได้นะพี่อาร์ตสวยตัวตัวตัวเลยพี่อาร์ตถูกเอส
ไปหนึ่งไปหาตัวไม่เจอ
ไปเลย
เจอแล้วเจอแล้ว เอาตัวไก่ก่อนได้ปะเอาไก่ก่อนได้ปะ
ไปก็พี่อาร์ตไม่ work ไม่ work ไม่ work ไม่ work
ไปสามร้อย
ขับรถทุกเม็ด
ยิงไปน้อง
ผมโดนหลังยิงพี่หลังมีตัว
ว้าเกือบตาย ไปข้างหลัง ขึ้นบนไหมขึ้นบนไหม
สามร้อยสามร้อยทุกเม็ดเลยสามร้อยทุกเม็ดเลย ขึ้นบนเราจะบวกไม่ไหวนะพี่อาร์ตเราบวกตรงๆอ่ะ
ไหว พี่อยู่ข้างนอก ทำร้อยทุกเม็ดแตกไปทำร้อยแตก
สามร้อย ไป ตัวนี้ได้พี่อาร์ตร้อยสิบร้อยสิบได้ไปเมื่อกี้ ชั้นไหนชั้นไหน
ไม่รู้ชั้นหนึ่งวะ
รวบแบงหลังแล้วแบงหลังแล้วไปหลังตึกแล้วเมื่อกี้
เออเนี่ยมันจะเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ได้พี่ได้หัว นี่ได้เลย
ได้ปืน
สวยเก็บหัวน้อง
เราหัวไหมผมใส่ก็ได้
เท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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวยสามร้อยเตะเอ้าไอ้เหี้ยเล่นสามร้อยใครจะเล่นเอ้าแต่มันก็เล่นนะสิบตัวเมื่อกี้
เออ เออ
สิบตัวเมื่อกี้คุณเล่นทุกตัวเลยนะเพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ย
ตัวเมื่อกี้ก็สองตัวแล้วว่ะสามร้อยอ่ะร้อยสิบบิ๊ก
<laughs> ก็ประมาณนี้กันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับก็จะมีคลิปอะไรต่อไปนะใครที่ชอบเล่นเซิร์ฟแนวนี้นะครับผมแนะนำนะครับตี้เชื่อผม ตี้เท่านั้น
ตี้อย่างเดียว
ไม่งั้นไม่ไหว
ตี้ของโลก
<laughs> ต้องตี้เท่านั้นนะครับจะเป็น
ไอ้ไม่ตี้ก็ตามนั้นเลยอ่ะ
จะเป็นเซิร์ฟเหมือนแบบพวกที่ต้องตี้อ่ะพวกไอ้อ้วนพวกเอ่อเคนหมวยอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาใหม่นะ